เบรกเกอร์ตัดไฟรั่วแบบ 2 โพลที่มีลักษณะการทำงานแบบ VD หรือ Voltage Dependent ก็คือกลไกในการตัดวงจรที่ทำหน้าที่ตัดวงจรเมื่อมีไฟรั่วเนี่ยมันต้องมีไฟเลี้ยงวงจรด้วย ถ้าสาย neutral หลุดหรือขาด มันก็จะกลายสภาพไปเป็นเบรกเกอร์ธรรมดาแบบ 1 โพลทันทีครับ สมมุติว่าติดตั้งเบรกเกอร์ตัดไฟรั่วแบบ 2 โพลควบคุมโหลด ก็คือเบรกเกอร์ 1 ตัวเนี่ยแยกคุมโหลด 1 ตัวเลย สมมุติว่าสาย neutral ทางด้านไฟเข้าเนี่ยมันหลุดหรือมันขาด นั่นก็หมายความว่าวงจรอิเล็กทรอนิกส์ที่ทำหน้าที่เป็นกลไกในการตัดวงจรเมื่อมีไฟรั่วเนี่ยมันจะไม่มีไฟเลี้ยงแล้วครับ เมื่อวงจรอิเล็กทรอนิกส์ไม่มีไฟเลี้ยง ถ้ากระแสที่ไหลเข้ากับไหลออกแตกต่างกัน หรือที่เรียกว่าไฟรั่วเนี่ยกลไกในการตัดวงจร ชนิด electronic trip ที่ทำหน้าที่ตัดไฟเมื่อมีไฟรั่ว มันจะไม่ทำงานแล้วนะครับ เพราะว่าไม่มีไฟเลี้ยงวงจรอิเล็กทรอนิกส์ครับ ต้องอย่าลืมนะครับว่าถึงแม้สาย neutral จะหลุดหรือขาดทางด้านไฟเข้าของตัวมันนะแต่ภายในวงจรที่มันคุมอยู่เนี่ยยังมีแรงเคลื่อน หรือมีไฟเข้าไปในวงจรนะครับ แรงเคลื่อนก็จะผ่านโหลด แล้วก็มารออยู่ที่สาย neutral เนี่ยมารอจนถึงจุดนี้เลยนะครับ นั่นก็หมายความว่าภายในวงจรที่มันควบคุมอยู่เนี่ยยังมีไฟอยู่นะครับ ในกรณีแบบนี้เนี่ยถ้าไปจับหรือไปสัมผัสกับสายไฟเส้นที่มีไฟ ถ้าโดนไฟดูดเบรกเกอร์ตัดไฟรั่วไม่ตัดวงจรนะครับ เพราะว่ากลไกที่ทำหน้าที่ตัดไฟเมื่อมีไฟรั่วเนี่ยมันไม่มีไฟเลี้ยงครับ หรือถ้ามีไฟรั่วมันก็ไม่ตัดวงจรครับ เพราะมันกลายสภาพไปเป็นเบรกเกอร์ธรรมดาแบบ 1 โพลไปแล้วครับ เบรกเกอร์ตัดไฟรั่วแบบ 2 โพลเนี่ย มันก็จะมีทั้งแบบที่มีกลไกในการตัดวงจรขั้วเดียวและ 2 ขั้ว แต่เบรกเกอร์ตัดไฟรั่วรุ่นนี้ยี่ห้อนี้เนี่ยกลไกในการตัดวงจรที่ทำหน้าที่ตัดวงจร เมื่อมีกระแสไฟฟ้าเกินพิกัดหรือเกิดการลัดวงจรน่ะจะติดตั้งอยู่ที่ขั้ว L ขั้วเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูสัญลักษณ์ของมันนะครับ เห็นสัญลักษณ์ไหมครับตรงเมาส์ชี้น่ะ อันนี้จะเป็นกลไกในการตัดวงจร เมื่อมีการใช้กระแสไฟฟ้าเกินพิกัด หรือเกิดการลัดวงจร ข้างบนตรงปลายเมาส์เนี่ย อันนี้จะเป็นกลไก magnetic trip ส่วนโค้งๆตรงที่เมาส์ชี้น่ะจะเป็น thermal trip ก็จะต่ออนุกรมกันอยู่ ถ้าสาย neutral ทางด้านไฟเข้าเนี่ยมันหลุดหรือมันขาด ก็เท่ากับว่ามีแรงเคลื่อนผ่านมาทางขั้ว L ขั้วเดียวดูตามเมาส์นะครับ นั่นก็หมายความว่าเบรกเกอร์ตัวนี้ก็จะกลายสภาพไปเป็นเบรกเกอร์แบบ 1 โพลทันทีครับ แต่ในกรณีถ้ามีไฟรั่วสูงๆ อย่างเช่นเป็นการลัดวงจรลงดินน่ะมันยังตัดวงจรได้นะครับ เพราะว่ากระแสลัดวงจรลงดินน่ะยังไหลผ่านกลไกในการตัดวงจรชนิด thermal trip และ magnetic trip อยู่เหมือนเดิมครับ แต่ในกรณีที่กระแสรั่วต่ำๆมันไม่ตัดครับ เพราะว่าเบรกเกอร์ตัวนี้มีพิกัด 50 แอมป์ เห็นพิกัดของมันไหมครับ C50 ก็คือพิกัด 50 แอมป์ถ้าภายในวงจรที่มันคุมอยู่เนี่ยมีไฟรั่วต่ำกว่า 50 แอมป์มันไม่ตัดอยู่แล้วครับ แต่กระแส 50 แอมป์เนี่ย ถ้าโดนไฟดูดแล้วมีกระแสสูงขนาดนี้เสียชีวิตแน่นอนครับ กลไก 2 ชนิดนี้เนี่ยมันจะตัดวงจรที่กระแสสูงครับ ซึ่งมันจะคนละเรื่องกันเลยกับกลไกในการตัดวงจรชนิด electronic trip เนี่ยตรงเมาส์ชี้เนี่ย ส่วนนี้จะเป็นกลไก electronic trip ครับ ซึ่งมีไฟเลี้ยงวงจรด้วย เพราะสาย neutral ทางด้านไฟเข้ามันหลุดหรือมันขาด กลไกในการตัดวงจรชนิด electronic trip ไม่มีไฟเลี้ยงแล้วครับ ไม่ตัดวงจรแล้วครับ ถ้ามีไฟรั่วต่ำกว่า 50 แอมป์เนี่ยมันไม่ตัดแล้วครับ เพราะว่ากลไก 2 ชนิดนี้เนี่ย ชนิด thermal trip เนี่ยมันจะตัดวงจรก็ต่อเมื่อมีกระแสเกินพิกัดมากกว่า 50 แอมป์ขึ้นไป แต่ magnetic trip เนี่ยมันจะตัดวงจรก็ต่อเมื่อกระแสสูงกว่า 5 เท่าของ 50 แอมป์มันถึงจะตัด เพราะว่ามันเป็น circuit breaker Type C ครับ อันนี้ในส่วนของเบรกเกอร์ธรรมดานะครับ ต้องแยกให้ออกนะครับ เพราะมันเป็นเบรกเกอร์ตัดไฟรั่วประเภท RCBO มันก็จะมีเบรกเกอร์ธรรมดารวมอยู่กับเบรกเกอร์ตัดไฟรั่วครับ ผมถึงได้เตือนอยู่เสมอว่า ถ้าติดตั้งเบรกเกอร์ตัดไฟรั่วที่มีลักษณะการทำงานแบบ VD แบบนี้นะ ต้องระวังเรื่องสาย neutral ทางด้านไฟเข้าหลุดหรือหลวมนะครับ แต่ในกรณีที่ติดตั้งเบรกเกอร์ตัดไฟรั่วประเภท VD เป็น main breaker เนี่ย ถ้าสาย neutral ทางด้านไฟเข้าหลุดหรือขาดเนี่ย วงจรย่อยทุกวงจรก็จะไม่ครบวงจรโหลดใช้งานไม่ได้เลยแม้แต่ตัวเดียว แต่ถ้าภายในวงจรย่อยวงจรใดวงจรหนึ่ง เกิดการลัดวงจรลงดิน ที่กระแสสูงสูงเบรกเกอร์ย่อยก็จะตัดวงจรก่อนครับ เพราะว่าเบรกเกอร์ย่อยเนี่ยมีพิกัดต่ำกว่า main breaker ก็ขึ้นอยู่กับว่าเบรกเกอร์ตัดไฟรั่วแบบ VD เนี่ยจะทำหน้าที่เป็น main breaker หรือว่าเอาไปใช้งานกับโหลดตัวเดียวเลย ต้องดูรายละเอียดในส่วนนี้ด้วยนะครับ สรุปง่ายๆก็คือ ถ้าสาย neutral ทางด้านไฟเข้าเนี่ยหลุดหรือขาดเนี่ยมันจะกลายสภาพไปเป็นเบรกเกอร์ธรรมดาทันทีครับนึกออกไหมครับ ในส่วนที่ทำหน้าที่เป็นกลไกของเบรกเกอร์ธรรมดานะยังตัดวงจรได้ แต่สิ่งที่ไม่ทำงานก็คือกลไกในการตัดไฟรั่วครับจะไม่ทำงานเพราะไม่มีไฟเลี้ยง ถ้ากระแสรั่วต่ำๆมันไม่ตัดวงจรครับคำว่ากระแสรั่วต่ำๆเนี่ย ต้องพิจารณาจากค่าพิกัดของมันครับ ถ้าพิกัดของมัน 50 แอมป์ ถ้ามีไฟรั่วหรือเกิดการลัดวงจรลงดินต่ำกว่า 50 แอมป์ไม่ตัดอยู่แล้วครับ แต่กระแสสูงขนาดนี้ทำให้คนเสียชีวิตได้นะครับ กระแสที่ไหลผ่านร่างกายมนุษย์เนี่ย ถ้าสูงถึง 500 มิลลิแอมป์เนี่ยเสียชีวิตทันทีเลยนะครับ แต่ตามมาตรฐานเนี่ยถ้าเป็นเบรกเกอร์ตัดไฟรั่วที่ทำหน้าที่ป้องกันชีวิตเนี่ยเขาจะกำหนดไว้ว่าจะต้องมีค่าพิกัดกระแสรั่วไหลไม่เกิน 30 มิลลิแอมป์เท่านั้นถึงจะปลอดภัยครับ แต่ถ้าพูดถึงกระแสที่ทำให้เสียชีวิตทันทีเนี่ยตั้งแต่ 500 มิลลิแอมป์ขึ้นไปเนี่ยเสียชีวิตทันทีแล้วนะครับ นี่คือความเสี่ยงของเบรกเกอร์ตัดไฟรั่วแบบ VD ก็คือถ้าติดตั้งเบรกเกอร์ตัดไฟรั่วแบบ VD เนี่ยต้องระวังเรื่องสาย neutral ทางด้านไฟเข้าเนี่ยต้องเช็คอยู่ตลอดนะครับ อย่าให้มันหลุดอย่าให้มันหลวม